ค่ะส่วนอีกเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะมีปฏิกิริยาในวงกว้างนะคะก็คือการเสวนารำลึกครบรอบ 5 ปี เหตุการณ์รัฐประหารนะคะซึ่งเป็นของกลุ่มนิติราษฎร์ค่ะซึ่งมีข้อเสนอในส่วนของแถลงการออกมาจนทำให้เกิดปฏิกิริยาจากหลายฝ่ายค่ะซึ่งนักวิชาการกลุ่มนิติราษฎร์นะคะก็เห็นว่าเสียงวิจารณ์ของพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะคะพร้อมกับยืนยันว่าการออกแถลงการเป็นการทำตามหลักวิชาการที่มีเจตนาเพียงแค่ต่อต้านการรัฐประหารเท่านั้นค่ะ หลังจากนักวิชาการกลุ่มนิติราษฎร์เสนอให้มีการรื้อระบบจากการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ใหม่ทั้งหมดเพื่อล้างผลปฏิวัติและถูกบรรดาแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ออกมาโจมตีว่ารับงานออกมาเคลื่อนไหวนั้นรองศาสตราจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิชาการกลุ่มนี้ออกมายืนยันค่ะว่าข้อเสนอดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลแต่เป็นความเห็นในเชิงวิชาการเพราะไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารและไม่ต้องการตอบโต้นักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ นอกจากข้อเสนอให้ล้มล้างผลพวงจากการปฏิวัติแล้วนักวิชาการกลุ่มนี้ยังเสนอให้แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือที่เรียกกันว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาช่วยเหลือหรือจ่ายค่าทดแทนให้กับผู้ได้รับความเสียหายและจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทนรัฐธรรมนูญปี 2550 อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังปฏิเสธด้วยว่าไม่เคยได้รับการติดต่อให้เข้าร่วมทำงานในคณะกรรมการอิสระว่าด้วยหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนท.จากนายอุกฤษมงคลนาวินอดีตประธานรัฐสภา